ไปดูพื้นที่หนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่นี้อยู่ อำเภอ ในตัวเมืองแม่สอดนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 21 ไร่ 1 งานครับ 11 ตารางวาครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นที่เดี๋ยวเราเริ่มต้นตั้งแต่วงเวียนใหญ่ แล้วก็ตรงไปตรงช่วงถนนมิตรภาพเลยกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเจอวงเวียนใหญ่ครับ เราวนขวาเข้าไปเส้นถนนแม่สอดอุ้มผางนะครับ ห่างจากวงเวียนตรงนี้ไปถึง พื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ด้านขวาจะเป็น บริษัทมิตซูบิชิครับ เดี๋ยวตรงไปเลยครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็น4 เลนตลอดนะครับ การไปมาสะดวกมากครับ พูดถึงเนื้อที่ทั้งจากเนื้อที่ห่างกับโรบินสันเนี่ยแค่ประมาณ 5 นาทีนะครับ ถือว่าใกล้มาก ข้างหน้าตรงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกบ้านหัวฝายนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะถึงพื้นที่แล้วครับ ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับ เดี๋ยวตรงไปอีกนิดนึงจะเจอเป็นถนนตัดใหม่ที่บรรจบ ไปเส้น ริมเมยเลยนะครับ เดี๋ยวจะแวะให้ดูพื้นที่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนตัดใหม่ที่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ แต่ถนนเสร็จหมดแล้ว แล้วเนื้อ ตรงถนนเส้นนี้จะไปออก เส้นริมเมยได้ครับ การไปมาสะดวกครับ เข้าเมืองได้อะไรได้ทั้งหมดครับ แล้วก็ เดี๋ยวจากตรงนี้ไปตรงไปอีกประมาณ
ซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายจอดตรงรถด้านหน้าตรงนี้เลยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด 21 ไร่นะครับ 1 งานกับอีก 11 ตารางวาครับ คือความกว้างความลึกของพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยลึกจากด้านหน้าที่ติดถนนไปนะครับ ลึกเป็นสุดที่เลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 เมตร แล้วความกว้างของด้านหน้าของเนื้อที่ทั้งหมดตรงนี้อยู่ประมาณ 220 เมตรครับ เดี๋ยวเราไปเจอ ลงไปดู พื้นที่กันเลยดีกว่าครับ ไป
ชัดครับ
เอาตรงนี้นะครับ ถนนตรงนี้ที่เราผ่านมาเมื่อกี้จากวงเวียนใหญ่ที่วงเวียนโตโยต้านะครับ วิ่งผ่านมาปุ๊บเนี่ยประมาณ2 กิโลครับ2 กิโลด้านหลังเนี่ยคือที่จะไปเส้นอุ้มผาง ครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในกันก่อนแล้วกันครับ ที่เรายืนจากตรงนี้จากเนื้อที่จนสุดที่ด้านหลังเนี่ยครับอยู่ประมาณ300 เมตรครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับดูพื้นที่ก่อนแล้วกันตอนนี้ก็มีคนเช่าทำเป็นปลูกข้าวอยู่ครับ ก็คือพื้นที่จากด้านหน้าแล้วก็สุดตรงนู้นครับสุด เลยทิวป่าไปอีกแล้วก็ด้านกว้างตรงนี้ด้านกว้างลงไปก็จะประมาณ200กว่าเมตร220 เมตรครับคือพื้นที่ที่เป็นโล่งๆที่ปลูกข้าวที่เป็นทุ่งนาตรงนี้ทั้งหมดใช่ทั้งหมดเลยครับ อยู่ที่3,500,000 บาทครับ กับพื้นที่กับราคาของละแวกนี้ครับผมว่าราคาถูกมากเลยครับราคา3,500,000 บาท พื้นที่ตรงนี้ สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับคืออาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ มันสะดวกมากครับคือพื้นที่ตรงนี้ไม่พื้นที่ไม่ลึกมากครับความสูงใกล้เคียงถนนคือแทบจะไม่ต้องถมก็น้อยมากครับตรงนี้ ก็ นะครับ
สองสาม
ตรงนี้ของพื้นที่ของตรงนี้นะครับ ถัดไปด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นหมู่บ้านแม่สอดวิลล่าครับหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ครับแล้วก็จากตรงนี้ไปเนี่ยครับ จะวิ่งเราวิ่งตรงไปจะเข้าไปในเมืองเส้นริมเมยเนี่ยห่างจากโรบินสันเนี่ยแค่ประมาณ5 นาทีครับเข้าเมืองไปก็ไม่เกิน10 นาทีก็อยู่ถึงเมืองนะครับเพราะห่างจากในเมืองจริงๆเนี่ยตรงนี้ประมาณ5 กิโล ก็พื้นที่แปลงนี้นะครับคือราคาเสนอขายอยู่ที่3,500,000 บาทนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถูกมากๆครับ กับบริเวณละแวกนี้ครับ เพราะว่าราคา3,500,000 บาทเนี่ยผมว่าหาตรงไหนไม่ได้แล้วครับ พื้นที่ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่พิกัดหมู่บ้านหัวฝายครับตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดครับจังหวัดตาก บรรยากาศโดยรวมของตรงนี้ครับดีมากครับ ด้านหลังจะเห็นเป็นทิวเขา คือจะเป็นทิวเขาด้านหน้าเนี่ยจะเป็นถนนยาวเส้นถนนเส้นแม่สอดอุ้มผาง แล้วก็พอมองไปด้านหลังจะเป็นทิวเขา ทิวเขาทั้งหมดเลยครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่อีกรอบหนึ่งครับ ลองดูครับ ด้านหลังนู้นจะเป็นทิวเขาทั้งหมดเลย ครับ แล้วก็ด้านหลังของพื้นที่ตรงนี้ครับ จะเป็นลำคลองสาธารณะที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ น้ำไม่ขาดด้านหลังของพื้นที่ทั้งหมดครับ แปลงนี้